คอเรียช่วงนี้เหมือนจะผลงานไม่ค่อยคงที่นะครับ บาง race ก็ดีบาง race ก็ drop ลงไปเยอะครับ ตอนนี้อันดับ 1-10 ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับ 11-22 ก็ยิงแล้วใหญ่แล้วครับไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้แลบที่ 3 เข้าไปแล้วครับ
Okay, you're in the top 10.
คอเรียห่างจาก เบเนวเดสอยู่ ที่ 0.7 วินะครับ
The car behind started to drop back. There's a gap beginning to form. Let's make the most of it.
คงจะ ไล่ตามยากหน่อยครับเพราะว่ามีปัญหาด้านของฟอสวิงแล้วครับ เพราะว่า มีการชนกันในแลบที่ 2แหละครับแล้วก็วิงหายไปข้างนึงนะ ก็เลยทำ